เสียงฟ้าร้องคำรามก้องอยู่ข้างนอก สายฝนโปรยปรายลงมากระทบหลังคาดังเปาะแปะ ผมนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ความมืดและความเย็นของค่ำคืนนี้มันช่างดูวูบวาบในใจเสียเหลือเกิน คืนนี้ แก้ว ภรรยาของผมติดประชุมด่วนที่บริษัท กว่าจะกลับก็คงดึกดื่น ผมอยู่บ้านกับนวลเด็กรับใช้ที่แก้วเป็นคนเลือกมากับมือ แค่สองต่อสอง คุณคมจะรับกาแฟร้อนๆสักแก้วไหมคะ ฝนตกแบบนี้น่าจะอุ่นขึ้น เสียงหวานๆของนวลดังขึ้นจากข้างหลังทำให้ผมสะดุ้งเล็กน้อย หันกลับไปมองเธอที่ยืนอยู่ในชุดนอนเรียบๆ แต่ไม่รู้ทำไมคืนนี้ผมถึงรู้สึกว่าเธอดูแตกต่างไปจากทุกวัน ก็ดีเหมือนกัน ขอบใจนะ ผมตอบกลับไปพลางลอบสังเกตเธอเงียบๆ แสงไฟในครัวส่องกระทบใบหน้าของเธอทำให้เห็นแววตาที่ดูเซ่อซ้อยซ่อนอยู่ลึกๆ ผมเพิ่งจะสังเกตเห็นมันเป็นครั้งแรก หรืออาจจะเป็นเพราะใจผมที่เริ่มหวั่นไหวไปเองก็ไม่รู้ นวลเดินไปชงกาแฟ ทรวดทรงของเธอที่เคลื่อนไหวอยู่หลังเคาน์เตอร์นั้นมันช่างดึงดูดสายตาผมอย่างน่าประหลาด ทั้งที่ตอนแรกที่แก้วพาเธอเข้ามาในบ้านผมแทบไม่เคยชายตามองเธอเลยด้วยซ้ำ ในหัวผมตอนนั้นมีแต่ความคิดที่ว่า คืนนี้มันจะจบลงเหมือนทุกคืน หรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ชีวิตคู่ของผมกับแก้วภรรยาของผม ถ้าให้คนนอกมองก็คงเหมือนจะสมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง เรามีบ้านมีรถมีหน้าที่การงานที่มั่นคง แต่ใครจะรู้ว่าลึกลงไปข้างในมันมีรอยร้าวที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ แก้วเป็นคนที่หึงมากครับ หึงชนิดที่ว่าแค่ผมมองผู้หญิงสวยๆที่เดินผ่านเธอก็พร้อมจะระเบิดอารมณ์ใส่ผมได้ทุกเมื่อ มองอะไรนักหนาไม่เคยเห็นหรือไง เธอมักจะตวาดใส่ผมแบบนี้เสมอ แรกๆผมก็พยายามเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิง แต่พอนานวันเข้าความหึงหวงของเธอก็กลายเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นคอยพันธนาการชีวิตผมเอาไว้ แต่เรื่องที่หนักหนากว่านั้นคือเรื่องบนเตียงของเราครับ ผมไม่อยากจะโทษเธอฝ่ายเดียว แก้วเธอมีปัญหาสุขภาพบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่เรามีความสัมพันธ์กัน เราไปหาหมอมานับครั้งไม่ถ้วน หมอบอกว่าเป็นภาวะที่เนื้อเยื่อของเธอเปราะบางกว่าปกติ มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยแม้แต่น้อย แต่ผลกระทบของมันกลับตกมาอยู่ที่ชีวิตคู่ของเราเต็มๆ จากที่เคยใกล้ชิดกันมันก็เริ่มห่างเหิน ความต้องการของผมซึ่งเป็นผู้ชายวัยฉกรรจ์มันสวนทางกับความเจ็บปวดของเธอ สุดท้ายเธอก็ปฏิเสธผมโดยสิ้นเชิง ค่ำคืนของเรามีเพียงความเงียบงันและความห่างเหินคั่นกลาง ผมอึดอัด อึดอัดจนแทบบ้า แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จะโทษเธอก็ไม่ได้ จะให้ทนต่อไปมันก็ทรมานเหลือเกิน วันหนึ่งแก้วก็เอ่ยขึ้นมาว่า ฉันว่าจะไปขอเด็กที่บ้านแม่มาช่วยงานบ้านสักคนนะ พี่คมว่าดีไหม ช่วงนี้ฉันทำโอทีบ่อยกลับมาก็เหนื่อยอยากพักผ่อนบ้าง ผมพยักหน้าเห็นด้วย เพราะรู้ดีว่าเธอทำงานหนักจริงๆ แต่สิ่งที่ผมไม่รู้คือเจตนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของเธอ แก้วไปที่บ้านต่างจังหวัดของแม่เธอแล้วเลือก นวล กลับมาด้วยเหตุผลที่ว่า เธอดูเป็นเด็กสาวที่ขี้ริ้วขี้เหร่ที่สุดในบรรดาเด็กที่แม่เธออุปการะไว้ ผิวคล้ำตัวเล็กๆแต่งตัวมอซอ แก้วคงคิดว่าเลือกคนแบบนี้มาแล้วจะได้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมป้องกันไม่ให้ผมเกิดความคิดนอกลู่นอกทางได้ ช่วงแรกที่นวลเข้ามาอยู่ในบ้านผมแทบไม่ได้สนใจเธอเลยจริงๆ วันๆผมก็ยุ่งอยู่กับงานกลับมาถึงบ้านก็เหนื่อยจนอยากจะล้มตัวลงนอน นวลเป็นเด็กเงียบๆทำงานบ้านทุกอย่างเรียบร้อย ไม่เคยขาดตกบกพร่อง เธอดูเหมือนอากาศธาตุในบ้านหลังนี้ เป็นเพียงเงาจางๆที่เคลื่อนไหวไปมาทำหน้าที่ของตัวเองไปวันๆ โดยไม่มีใครสนใจ แต่แล้ววันเวลาก็ค่อยๆเปลี่ยนความคิดของผม ผมเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมเห็นนวลนั่งฮัมเพลงเบาๆตอนรดน้ำต้นไม้ ผมเห็นแววตาห่วงใยของเธอตอนที่ผมไอเพราะไม่สบาย ผมเห็นความใส่ใจของเธอที่จัดเตรียมอาหารไว้ให้ผมทุกมื้อแม้ว่าผมจะกลับบ้านดึกดื่นแค่ไหนก็ตาม สิ่งเหล่านี้มันค่อยๆซึมลึกเข้ามาในใจผมทีละน้อย มีอยู่วันหนึ่งผมกลับจากที่ทำงานเร็วกว่าปกติ พอเปิดประตูเข้าบ้านก็ได้ยินเสียงคนคุยกันแว่วๆมาจากในครัว ผมจึงแอบเดินไปดูก็เห็นป้าข้างบ้านกำลังยืนคุยกับนวลอยู่ แหมนวลเอ้ยขยันขันแข็งจริงๆเลยนะ ทำงานไม่มีบกพร่องเลย คุณแก้วนี่โชคดีจริงๆที่ได้คนอย่างเองมาอยู่ด้วย ป้าชมเปาะ นวลยิ้มบางๆตอบกลับไปว่า หนูเต็มใจทำค่านายจ้างให้ที่อยู่ที่กินหนูก็ดีใจแล้วค่ะ รอยยิ้มของเธอในวันนั้นมันติดตาผมอย่างน่าประหลาด มันเป็นรอยยิ้มที่จริงใจไม่มีการเสแสร้งใดๆ ผมเพิ่งรู้ตัวว่าภายใต้ท่าทางที่ดูมอซอนั้น นวลมีรอยยิ้มที่สวยงามซ่อนอยู่ ความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจผมอย่างเงียบๆ ผมเริ่มหาโอกาสคุยกับเธอมากขึ้นในช่วงที่แก้ไม่อยู่ เราคุยกันเรื่องสัพเพเหระเรื่องบ้านเกิดของเธอ เรื่องความฝันเล็กๆของเธอที่อยากจะเก็บเงินส่งไปให้ที่บ้าน ผมได้รู้ว่าเธอเป็นเด็กกำพร้าที่แม่ของแก้วรับมาเลี้ยงดู ชีวิตของเธอไม่ได้สวยหรูเลยสักนิด ยิ่งได้คุยกันผมก็ยิ่งรู้สึกผูกพันกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆ คุณคมดูเหนื่อยๆนะคะ วันหนึ่งนวลทักขึ้นขณะที่ผมกำลังนั่งถอนหายใจอยู่ที่โซฟา มีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าคะ ผมมองหน้าเธอแววตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยนั้นทำให้กำแพงในใจผมพังทลายลง ก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละ เรื่องของฉันกับคุณแก้ว นวลนั่งลงที่พื้นข้างๆโซฟา นวลพอจะเข้าใจค่ะ บางทีคนเราก็ต้องการแค่ใครสักคนที่รับฟัง คำพูดง่ายๆของเธอในวันนั้น มันกลับเหมือนน้ำเย็นที่ชโลมใจที่ร้อนรุ่มของผมมานาน เรานั่งคุยกันนานสองนาน ผมเล่าทุกอย่างที่อัดอั้นอยู่ในใจความอึดอัดความเหงาความต้องการที่ไม่มีใครเข้าใจ นวลเป็นผู้ฟังที่ดี เธอไม่ตัดสินไม่แนะนำแต่เธอรับฟัง และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุด ความสัมพันธ์ของเรามันเหมือนเส้นด้ายบางๆที่มองไม่เห็น มันค่อยๆถักทอขึ้นมาจากความเห็นใจความเข้าใจและความเหงาของเราสองคน เราเริ่มมีสายตาที่มองกันอย่างมีความหมาย มีรอยยิ้มที่รู้กันแค่สองคน มีการสัมผัสที่บังเอิญเกิดขึ้นแต่กลับทำให้หัวใจสั่นไหวอย่างรุนแรง จนกระทั่งคืนนั้น คืนที่ฝนตกหนักคืนที่แก้วติดประชุมด่วนและคืนที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่นวลเอากาแฟมาให้ผมก็ชวนเธอคุยต่อ เรานั่งคุยกันที่โต๊ะกินข้าวท่ามกลางเสียงฝนที่ยังคงตกกระหน่ำอยู่ข้างนอก บรรยากาศมันช่างเป็นใจเหลือเกิน ความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้มันเอ่อล้นจนแทบจะทะลักออกมา นวลเคยมีความรักไหม ผมเอ่ยถามขึ้นทำลายความเงียบ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาผมแววตาของเธอสั่นไหวเล็กน้อย เคยค่ะแต่มันก็จบไปนานแล้ว แล้วเคยคิดว่าจะมีความรักอีกครั้งไหม ผมถามต่อเสียงของผมแหบพร่าไปเล็กน้อย นวลนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยเสียงที่แผ่วเบา ไม่กล้าคิดหรอกค่ะ คนอย่างนวลใครเขาจะมารัก คำพูดของเธอเหมือนมีดที่กรีดลงกลางใจผม ผมลุกจากเก้าอี้เดินไปหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเธอ และยื่นมือออกไปสัมผัสแก้มของเธอเบาๆ นวลสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ปัดป้อง ถ้าฉันจะบอกว่ามีคนคนนั้นอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ วินาทีนั้นโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เราสองคนสบตากันนิ่งงัน ในแววตาของเธอมีทั้งความสับสนความกลัวและความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ผมรู้ดีว่าสิ่งที่กำลังจะทำมันผิดมหันต์ มันคือการไถ่รถต่อภรรยา คือการทำลายความไว้ใจของทุกคน แต่ณวินาทีนั้นสติและเหตุผลของผมมันได้ขาดสะบั้นลงไปแล้ว เหลือเพียงแค่หัวใจที่ร่ำร้องโหยหาความรักและความเข้าใจ ผมค่อยๆโน้มตัวลงไป และในคืนที่เหน็บหนาวท่ามกลางเสียงสายฝนนั้นเราก็ได้ข้ามเส้นแบ่งที่ไม่มีวันหวนกลับไปได้อีก ความเงียบในบ้านถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นมานาน เช้าวันต่อมาผมตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งสุขใจและรู้สึกผิดอย่างรุนแรง นวลตื่นก่อนผมและลงไปทำอาหารเช้าตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมรู้ว่าระหว่างเรามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เมื่อแก้วกลับมาในตอนเช้าเธอดูเหนื่อยอ่อนจากการทำงานจนไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติใดๆ แต่ผมกับนวลเราสองคนต่างหากที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนความหวาดระแวง ทุกครั้งที่สายตาเราเผลอสบกันก็ต้องรีบหลบวูบเหมือนกลัวว่าใครจะมาเห็น ทุกคำพูดทุกการกระทำมันเต็มไปด้วยความหมายที่ซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ลับๆของเราดำเนินต่อไปท่ามกลางความเสี่ยง เราใช้ทุกช่วงเวลาที่แก้วไม่อยู่เพื่อเติมเต็มความปรารถนาของกันและกัน นวลไม่ใช่แค่เด็กรับใช้ในบ้านอีกต่อไป แต่เธอกลายเป็นคนสำคัญที่เข้ามาเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของผม เธอทำให้ผมหัวเราะ ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และทำให้ผมได้รู้จักความสุขที่ขาดหายไปนาน แต่ยิ่งเราถลำลึกมากเท่าไหร่ความกลัวก็ยิ่งเกาะกินใจผมมากเท่านั้น ผมกลัววันที่ความจริงจะถูกเปิดเผย กลัวว่าแก้วจะรับไม่ได้ และกลัวที่จะต้องเสียนวลไป ทุกวันนี้ผมยังคงใช้ชีวิตอยู่กับความลับนี้ต่อไป ผมรู้ดีว่ามันเป็นทางที่ผิดเป็นความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น แต่ผมก็ยังหาทางเลี้ยวกลับไม่เจอ บางทีนี่อาจจะเป็นสัจธรรมของชีวิตที่ไม่มีอะไรขาวสะอาดหรือดำสนิทไปเสียทั้งหมด มันมีเพียงพื้นที่สีเทาที่ผมและนวลกำลังใช้ชีวิตอยู่ และไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะพาเราไปจบลงที่ตรงไหน